ตอนนี้เราก็จะมาพูดถึงการที่เราเข้าถึงเรื่องของผู้ที่ติดต่อสื่อสารได้กับเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามีสายญาณพวกร่างทรงคนมีองค์ ส่วนใหญ่ระยะแรกเนี่ยก็คือมันจะขัดขืนไม่อยากทำแล้วผลสุดท้ายก็ไปไม่รอดสักราย ก็ต้องทำนะคะ ฉะนั้นมันจะเจออะไรกันบ้างนะคะ เล่าถึงรุ่นพี่ให้ฟัง อย่างคนที่เคยเป็นร่างทรงนะคะ สมัยหลวงพ่อบ่าวเอิงนะคะ ท่านก็เป็นข้าราชการมีตำแหน่งนะคะ ทีนี้พอมาเป็นร่างทรงให้หลวงพ่อบ่าวเอิงเนี้ยเขารู้สึกอายนะคะ เพราะว่าตอนที่ร่างทรงเข้าเนี่ย มันก็มีอาการเหมือนคนบ้าเนาะ สั่นไปทั้งตัวนู่นนี่นั่นทำอะไรไม่เหมือนชาวบ้านนะคะ แล้วก็ชาวบ้านเขาก็หัวเราะกันน่ะ มากราบมาไหว้อะไรเงี้ย พอเหมือนกับคือตอนเป็นร่างทรงอะไม่ว่าอะไรหรอกนะ แต่ว่าพอหลังจากออกมาจากร่างเนี่ยเขาก็หัวเราะกันเงี้ยตลกทำแปลกเงี้ย แต่ว่าตอนที่องค์เข้าเจ้าเข้าเนี่ยเขาก็มากราบมาไหว้ขอหวยถามนู่นถามนี่อะไรเงี้ยนะให้มารักษา แต่พอออกร่างเนี่ยเขามันตัวตลกอะรู้สึกอายอะนะคือผู้ชายนะข้าราชการนะทีนี้เขาก็เลยไม่อยากทำผลสุดท้ายนะ บ้านขาดบ้านไฟไหม้นะคะ ต้องมาขอหลวงพ่ออยู่นะคะ หลวงพ่อบอกก็กลับมาเป็นร่างทรงเหมือนเดิม แล้วชีวิตจะดีขึ้น ท่านก็แนะนำอย่างนี้นะ พอท่านกลับมา ท่านก็ชีวิตท่านก็จะดีขึ้น เพราะว่าวิถีของท่านเนี่ย ท่านต้องทำแบบนี้ บางคนเขาบอกว่ากระดูกกูอยู่ที่นี่ก็คือกระดูกไม่ได้อยู่ที่สถานที่ ไม่ได้อยู่ที่บ้านที่วัดหรืออะไรนะคะ กระดูกลมหายใจธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเนี่ยเป็นของท่านคือเราอวตารมาจากเทพเสียนองค์นี้ ฉะนั้นการที่ท่านมาสื่อมาจับร่างได้ก็คือเรามีสายญาณมีบุญสัมพันธ์เกี่ยวกับท่าน การอวตารของเรื่องรามเกียรติ์พระนารายณ์ก็อวตารมาเป็นพระรามเนี้ยนะคะ ก็เป็นเรื่องที่มีมาอย่างยาวนานนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยว่าการอวตารมาเนี่ยในเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นวรรณคดีนะคะ แต่ก็เกี่ยวข้องกับ สายเทพนะคะ แล้วก็การอวตารของเทพเนี่ย ซึ่งเขาจะมีบทบาทมีหน้าที่การลงมาเกิด ฉะนั้นคุณเนี่ยถูกกำหนดมาตั้งแต่ก่อนลงมาเกิดแล้ว คุณจะขัดขืนไปก็ขัดขืนไม่ได้หรอกค่ะ มีแต่จะโดนหนักขึ้นหนักขึ้นนะคะ ฉะนั้นก็พยายามที่จะ ยอมรับ ทุกอย่างนะคะ ความทุกข์แม้แต่คำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ เมื่อเจอความทุกข์หรือว่าความผิดหวังการพลัดพรากจากกันนะคะ สิ่งแรกที่จะทำให้คุณทุกข์น้อยนะคะ ก็คือยอมรับก่อนนะคะ เมื่อคุณยอมรับแล้ว ก็จะเกิดการปล่อยวางจิตของคุณขึ้น ทีนี้ปัญหาอุปสรรคทั้งหลายเนี่ยจะคลี่คลายออกโดยวิปัสสนาญาณก็ใช้มันสมองเรานี่แหละ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่กับความไม่ยอม ไม่ต้อง ไม่ได้ จะเอา จะชนะ ต้องอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ มันก็จะเรื่องของโมหะจริตมันจะครอบ โมหะจริตเนี่ยก็คือ การไม่ยอมรับการมีการเป็นเช่นนั้นเช่นนี้นะคะ ฝนมันจะตก ผ้าก็ตาก ตกทำไมทุกข์เลย ฝนตกก็รีบเก็บผ้าก่อนเลย มันก็ทุกข์น้อยใช่ปะ ตกทำไมอะเพิ่งจะเก็บจะซักผ้าจะมาตกตอนนี้ทำไมอะมันก็ทุกข์เนอะทุกข์หงุดหงิดฟุ้งซ่าน แต่ถ้าเกิดว่าฝนตกปุ๊บเราวิ่งไปเก็บผ้าเลยอย่างเงี้ย อันเนี้ยเราไม่ทุกข์ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเก็บอารมณ์มานะคะ ทุกอย่างเป็นอารมณ์หมดเลยนะคะ มันก็จะทุกข์ ฉะนั้นเราก็ อยู่กับปัจจุบันเคลียร์ปัญหาแก้ปัญหาของเราในปัจจุบันแบบธรรมดาเนี่ยแหละ หิวก็หาข้าวกินนะคะ ทำอะไรก็ให้อยู่กับปัจจุบัน แล้วก็เคลียร์ปัญหาให้ได้ในแต่ละมื้อแต่ละวัน พวกนี้เขาจะไม่ต้องมีใครมาบอกหรอกค่ะว่าเขามีองค์หรือว่าไม่มีองค์ เพราะพวกนี้ เขาจะสื่อสารได้ตั้งแต่ก่อนเจอองค์มาบอกแล้วว่า เธอเนี่ยมีองค์นะ แต่เธอจะแน่ใจได้ยังไงว่าเขาบอกในเมื่อเธอไม่รู้ เธอก็จะต้องปฏิบัติธรรมจนกว่าเธอจะรู้นะคะ จะรู้ได้ด้วยตนเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาบอกอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ บางทีเธอก็ยังไม่เชื่อนะคะ แต่ว่าเธอจะเชื่อก็ต่อเมื่อ เธอปฏิบัติเข้าถึงแล้วอย่างเงี้ย เหมือนกับคำสอนพุทธเจ้านะคะ พระสารีบุตรเขาก็บอกว่าเขาปฏิบัติ จน เขาทำได้อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านสอน ถ้าถึงเชื่อสนิทใจแล้วก็ทำตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนทุกประการนะคะ ฉะนั้นการที่เรามีกูรูหรือว่าผู้รู้คอยแนะนำนะคะ เราค่อยๆทำปฏิบัติตามที่ท่านบอก จนมันเกิดผลนะคะ เราถึงจะเชื่อสนิทใจ ฉะนั้นถ้ามีใครมาบอกว่าคุณมีองค์ให้เชื่อแค่ 50% ที่เหลืออีก 50% ให้คุณค่อยๆทำตามที่ท่านแนะนำ แล้วถ้ามันเกิดผลดีหรือว่าท่านบอกนะคะ คุณก็ทำต่อไป ไม่มีความดีเลย หรือว่ามีแต่ความทุกข์นะคะ คุณก็ต้องคิดใหม่ทำใหม่นะคะ ฉะนั้นก็อยู่ที่คุณจะเจอกัลยาณผู้ที่แนะนำได้ถูกกับว่าถูกกับวิถีของคุณเนี่ย เมื่อไหร่มีสัมพันธ์กัน ก็จะมีคนชี้ทางให้เหมือนกับคุณเป็นโรครักษาไม่หายแล้วเจอหมอที่ดีอย่างเงี้ยแนะนำหรือว่าเพื่อนที่ดีแนะนำไปหาหมอฝังเข็มกัวซาครอบแก้วอะไรเงี้ยหรือว่าหมอแผนจีนหมอแผนไทยอะไรเงี้ยหมอปัจจุบันรักษาไม่หายลองวิถีใหม่ไหมมีคนไปรักษากันแล้วหายโรคเอดส์ท่านก็รักษาได้อะไรเงี้ยมันก็เป็นเหตุที่คุณได้เจออย่างเงี้ยนะคะฉะนั้นคุณก็ลองคิดดูแล้วก็พิจารณาดูนะคะ อย่าไปเชื่อ 100% แล้วก็อย่าปฏิเสธเลย เอาแค่ 50-50 ก่อน แล้วก็พิจารณาค่อยๆทำ ถ้าเกิดผลก็ต่อ ถ้าไม่เกิดผลก็ทางใครทางมันนะคะ